สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งแล้ว ทักษิณแฉ เบื้องหลังรัฐเสียค่าโง่โฮปเวลล์ ดร.ณัฐวุฒิ เบิกเนตร สลิ่ม เรื่องดาวเทียมไทยคม โทนี่แฉเบื้องหลังรัฐเสียเรียกค่าโง่โฮปเวลล์ ฉะ เฟคนิวส์ปั่นโยงไทยคม ผมขายไปแล้วเมื่อเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 17 สิงหาคม ทักษิณ ชินวัตร หรือโทนี่ วู้ดซัม อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมสนทนาในรายการ CARE Talk CARE clubHouse ครั้งที่ 13 ในตอน ทางออกประเทศ ทางรอดประชาชน ในช่วงหนึ่งของการเสวนา โทนี่ วู้ดซัม ได้กล่าวว่ามีเรื่องอึดอัดเหลือเกิน 3 อาทิตย์ที่ไม่ได้มามีเรื่องเยอะ และได้กล่าวถึงเรื่องที่ถูกเอ่ยพาดพิงจากผู้หนึ่ง ซึ่งใช้ชื่อว่าภูผาพยัคฆ์ไพร โดยว่า มีคนหนึ่งปลอมตัวภูผาพยัคฆ์ไพร อ้างว่าเป็นเพื่อนผมที่สอบได้ที่1โรงเรียนนายร้อย ผมสอบได้ที่6หรือ4นี่แหละ รอบแรกเขียนว่าผมเป็นคนไม่ดีอย่างนั้น ขอผูกขาดดาวเทียมของรัฐบาล จริงๆแล้วเป็นการประกวดราคาทั่วไป คู่แข่งคือล็อกซ์เล่ ก็เลยกู้กสิกรไม่ได้ แต่มาบอกผมกู้ทหารไทยไม่ได้ จริงๆผมกู้กรุงไทย จริงๆแบงค์ทหารไทยตอนที่ลำบากไม่มีคนเพิ่มทุน กองทัพก็เพิ่มน้อย พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ตอนนั้นเป็นผบ.ทบ.เชิญผมไปบ้าน ก็บอกช่วยทหารไทยหน่อย สัก500ล้าน ผมเป็นคนกตัญญู ก็ตกลงทันที ก็เลยเพิ่มทุนให้ สุดท้ายผมขาดทุนไป300ล้านตอนขาย ก็โอเค ไม่เป็นไรโทนี่กล่าวต่อว่าตอนครั้งที่2บอกว่าผมเร่งกลับเมืองไทย คือสัมปทานดาวเทียมจะหมด แต่ผมไม่เกี่ยวแล้ว ขายไปหมดแล้ว เรื่องนี้ต้องไปถามเสี่ยกลาง และอีกเรื่องคือบอกว่าผมซื้อหุ้นโฮปเวลไว้ จะเร่งไปเอาเงินชดเชย 26,000 ล้าน ผมถามจริงๆว่ามีรัฐบาลไหนที่ถูกเอกชนฟ้องแล้วแพ้ต้องจ่ายเงินมากสุด ก็รัฐบาลนี้ไง เพราะมีผู้ช่วยอยู่ในครม.คอยช่วย กอร์ดอนวูตอนเลิกกิจการก็มีสิ่งที่เรียกร้องค้างอยู่ในไทย จึงขายให้คนไทยคนหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาฟ้อง หากอยากรู้ว่าใครซื้อก็ให้พันเอกวินัยสมพงษ์ไปถามกอร์ดอนวูดูว่าขายให้ใคร เอาสิ่งที่เรียกร้องไม่กี่ตังมาเรียก 20,000 ล้าน บวกดอกเบี้ย มีคนช่วยอยู่ ถ้านายกรัฐมนตรีอยากรู้โทรหาผมเลย เป็นคนที่อยู่ใกล้นายกมาก สรุปแล้วว่าให้รู้ว่าไม่ปกติ และยิ่งมีคนมาเร่ง ต้องเสียดอกเบี้ย ประเทศไทย ปาหี่ วันนี้ขอให้เข้าใจว่านายภูผา พยัคฆ์ไพร เป็นเตรียมทหารรุ่น 6 รุ่นนี้ที่เป็นสวแต่งตั้งและหลับในห้องประชุม รุ่นนี้ผมสนับสนุนมาตลอด คนแรกที่สนับสนุนคือพลเอกประวิตรและพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ให้เป็นผบ.สส.และก็มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นผบ.ทบ.ตอนผมตั้ง ผมถามป้อม บอกรุ่น 6 หมดเลย อย่างนี้ปฏิวัติ ตายเลย เขาบอกไม่หรอกครับ หมดสมัยแล้ว ผมโง่ ยอมรับผมโง่ ตั้งรุ่นเดียวกันหมด แต่ผมให้เกียรติรุ่นพี่รุ่นน้อง ไอ้บ้านี่รุ่น 6 มายุแยงผม เลิกบ้าได้แล้ว อีกไม่กี่วันก็ลงโรงแล้ว ในช่วงท้าย โทนี่ยังได้ตอบคำถามผู้ร่วมเสวนาที่ถามถึง How to เลิกเป็นสลิ่ม โดยให้ความเห็นว่า culture คนไทยไม่นิยมศึกษาเพิ่มเติม ชอบจินตนาการ ชอบเขียนนิยาย เชื่อเอาเอง โดยที่ไม่ค้นคว้า ทำให้โง่ ถ้าคนไม่เรียนรู้ ไม่คิดค้นหาความจริง หาความรู้ใหม่ๆ คือไม่ทันโลก และคนโง่ก็จะพอใจอยู่กับคนโง่ จะพูดกับคนโง่ทั้งวัน อย่างภูผาไปเขียนเป็นเรื่องเป็นราว คงภูมิใจ ต้องอย่าเป็นคนโง่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่โง่ ลูกไม่กล้าด่าหรอก แต่อายเด็ก ต้องระวังเรื่องคบคน อาจจะพูดแรง แต่ต้องพูดแรงเพื่อกระตุ้น เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ Google ก็มีข่าว มีบทความ เขามี AI รู้ว่าเราชอบอะไร เดี๋ยวเขาก็ฟีดให้เราเอง ไปหาเรียนรู้จากที่รู้ เข้าส้วมก็ดูบ้าง จะได้ฉลาด หัดค้นคว้า อย่าเขียนนิยาย เฟคนิวส์ทั้งวัน บางคนไม่มีความรู้อะไรเลย ด่าได้ทั้งวัน ทั้งนี้ดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน ต้นทานคอร์ปอเรชั่น โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า เรื่องดาวเทียมไทยคมที่พี่ๆสลิ่มเข้าใจผิด ผมอธิบายจบใน 5 บรรทัดให้ฟัง 1. ที่พี่ๆสลิ่มพากันมโนว่าโทนี่จ้างม็อบมาเผาเมือง เพราะกลัวว่าดาวเทียมไทยคมที่หมดสัญญากำลังต้องคืนมาเป็นของรัฐในวันที่ 8 กันยายน ต้องยึดดาวเทียมเอาไว้ให้จงได้ คือมั่วล้วนๆครับ 2. ไทยคมเป็นของสิงคโปร์มานานตั้งแต่ปี 2549 ครับพี่ โทนี่ขายให้เทมาเส็กไปแต่ตอนโน้น 3. สดๆ ตอนนี้เพิ่งจะตกมาอยู่ในมือของเสี่ยกลาง สารัฐ เจ้าของหุ้นโรงไฟฟ้ากัลฟ์ครับ เพราะกัลฟ์เข้ามาซื้อกิจการ InTouch ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ THCOM แล้วครับ เลยจะเป็นเจ้าของใหม่แทนสิงคโปร์ ดีลเพิ่งจบเมื่อ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา 4. ส่วนดาวเทียมดวงเก่าที่หมดอายุสัมปทานก็ตกมาเป็นของรัฐตามสัญญาตามที่พี่สลิ่มเข้าใจอะถูกแล้ว มีบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT มาบริการ 5. ส่วน THCOM ภายใต้เจ้านายใหม่คือเสี่ยกลางกัลฟ์ไม่สนครับ ดวงเก่าหมดสัมปทานก็คืนรัฐไป ก็ไปเข้าประมูลดวงใหม่ แถมได้ราคาถูกสัสๆยังกับของเซลล์ ดูก็คงจะได้ครับ เพราะยื่นประมูลคนเดียว รัฐมนตรี ICT คนนี้ที่เป็นกระทรวงดูแลงานประมูล ก็เผอิญว่าเคยเป็นผู้บริหารกัลฟ์มาก่อน แทนที่จะรอกสทช.ชุดใหม่ ก็เร่งประมูลตอนชุดกสทช.รักษาการ 6. โทนี่แกหมดความเกี่ยวข้องไปตะปีมาโวแล้วครับ แต่ชื่อนี้ขายออกเสมอ สำหรับบรรดาที่รักชาติและรักลุงก็เอาที่สบายใจกัน แต่ถ้าจะเอาเรื่องจริงก็ตามที่ผมว่ามาแหละครับ พี่สลิ่มครับ ถ้า5บรรทัดมันยาวอ่านแล้วงง ผมสรุปให้สั้นๆเหลือบรรทัดเดียว ฟังชัดๆนะครับ ดาวเทียมไทยคมไม่ใช่ของโทนี่ที่พวกพี่เกลียดมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้ตกมาอยู่ในกำมือถุงเงินของ3 ป.ที่พวกพี่รักเรียบร้อยแล้ว บทสรุปโคตรพีคเลยครับพี่ครับ ถ้าพี่สลิ่มจะเล่นเรื่องนี้ขยี้ให้ตรงเป้าครับปล.ผมก็เป็นสลิ่มครับ แต่ที่พี่ๆสลิ่มมามโนเรื่องนี้ ผมอายจนแทบอยากลาออกมาเป็นสามกีบแล้วล่ะครับ ใครอยากทวงคืนให้ดาวเทียมไทยคมเป็นของคนไทย ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ท่านไม่ต้องเรียกร้องให้ยุ่งยากแล้ว ตอนนี้เรียบร้อยโรงเรียนป.3 แล้ว กัลฟ์ได้เข้ามาถือหุ้น InTouch 42.25% มากกว่าสิงคโปร์ที่ถืออยู่เพียง 21% จึงได้สิทธิ์ขาดเข้ามาบริหารกิจการโทรมือถือค่าย AIS และดาวเทียมไทยคมแทนสิงคโปร์แล้ว เนื่องจาก InTouch เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในกิจการทั้งสอง คราวนี้จบนะ ถ้าไม่อยากจบก็ไปประท้วง3 ป.ต่อไปครับ ความจริง 5 บรรทัด เรื่องเจ้าสัวกลาง ยึดไทยคมกับโทรมือถือ AIS ไปจากสิงคโปร์เรียบร้อยโรงเรียนป.3 แล้ว งานนี้ไอ้แมวมึงเกี่ยวปะวะ ผมเรียงลำดับนะ จะได้เข้าใจง่าย 1. ไทยคมมีผู้ถือหุ้นใหญ่คือ InTouch เดิมชื่อ ชินวัตร 41.13% 2. InTouch เป็นเจ้าของไทยคมนั้น เดิมทีมีสิงคโปร์ในนาม Singtel ถือหุ้นใหญ่ 21% ซื้อมาจากโทนี่ แมว เมื่อปี 2549 โน่น รองลงมาคือกัลฟ์ 15.78% อันนี้ยังลงในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์อยู่ในตอนนี้ เพราะเว็บมันยังไม่อัปเดตข้อมูลครับ คนเลยยังเข้าใจว่าซิงเทลเป็นเจ้าของ 3. แต่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาทาง InTouch ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทราบว่า Gulf ได้ทำคำเสนอซื้อหุ้น InTouch ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด นอกเหนือจากที่ Gulf มีอยู่จำนวนสัดส่วน 81.07% ปรากฏว่ามีผู้ขายให้ 23.32% เมื่อรวมของเดิมกับที่มีคนมาขายให้เลยรวมเป็น 42.25% 4. สรุปแล้วตอนนี้กัลฟ์กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งใน InTouch คือ 42.25% และสิงคโปร์หากไม่ขายเลยก็คงถืออยู่ที่ 21% เป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 2 ครับ ก็เท่ากับว่าสิทธิ์ขาดการบริหาร InTouch ตกเป็นของกัลฟ์และทำให้กัลฟ์เข้ามาบริหารไทยคมและ Advance หรือมือถือ AIS เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่า InTouch ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งใน Advance ด้วยคือ 40.45% ตอนนี้เสี่ยกลางกัลฟ์ถุงเงิน 3 ปอเลยใหญ่และรวยมาเป็นเจ้าสัวระดับเจ้าสัวอินทนิน เจ้าสัวเบียร์ช้าง เบียร์สิงห์แล้วนะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะเจ้าสัวฮะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน และเพจ Facebook ดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ